พี่ใหญ่จีซูของเรายังคงความน่ารักและแสนดีกับทุกคนเหมือนเดิมเลยค่ะ ครั้งนี้วันคริสต์มาสนะคะ ก็มอบของขวัญเป็นตุ๊กตากระต่ายแบรนด์มิฟฟี่ให้กับทุกๆคนรวมถึงพี่กาดที่มาคอยดูแลความปลอดภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ ตอนถ่ายรูปรวมกันพี่กาดก็เหน็บตุ๊กตากระต่ายกันไปคนละตัวเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย และหลังจากจบคอนเสิร์ตจากอัมสเตอร์ดัมทัวร์ยุโรปทัวร์ครั้งสุดท้ายไปนะคะ พี่ซูก็ได้ลงภาพน้องกระต่ายแก๊งนี้นะคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นใต้รูปใน ไอ จี ว่า ทัวร์ยุโรปเป็นทัวร์ที่ยอดเยี่ยมและสนุกสนานสร้างความทรงจำที่นี่มากมายมากๆเลยค่ะ พร้อมกับมีของขวัญเล็กๆน้อยๆจะมอบให้กับทุกคนด้วยในช่วงวันคริสต์มาสนี้ แถมยังส่งไปให้เพื่อนรักเพื่อนสนิทอย่างคุณซูจินอีกด้วยนี่ค่ะ มีการเอามาลง ไอ จี โชว์ด้วย และน้องลิซ่านะคะก็ได้ลง ไอ จี รูปน้องกระต่ายสองตัวนี้ด้วยค่ะ คาดว่าก็น่าจะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากพี่จีซูแสนดีของเราแน่นอนเลยค่ะ